เที่ยวกันนะครับนะ นะครับ ปล่อยเข้าไปเถอะนะครับเนาะก็ไปเที่ยวกัน นะครับสนมชาบูนี่ไงนะครับอยู่นี่ไงสนมชาบูนะครับวีโวลุงบอกเกยบอกเกยบอกเกยนะครับนะ ครับหนุมานนะครับน้องแก้วสวัสดีค่ะนะครับคุณทีมนะครับคุณทีมวอลเกิลนะครับ มาแล้วนะครับเนาะขอบคุณมากสุธารัตน์ภาษาสวัสดีเขามาตามโอ้นะครับก็ติดตามเดิมค่ะนะครับนะถึงจะช้านะก็ติด ก็มาตามเดิมค่ะนะขอบคุณมากนะครับนี่นะครับเห็นไหม นะครับมัน เริ่มเข้าถึงจุดล่มสลายของเขาแล้วเขารู้นะครับ ครั้งล่าสุดที่เขารู้นะครับเรื่องของย่าชีนี่แหละ นะครับที่ไปรับสารภาพนะครับที่ไปรับสารภาพนะครับที่ไปรับสารภาพ อะไรอ่ะต่อสื่อนะครับก็ตัวเองนั่นแหละไลฟ์สดเองนะครับไลฟ์สดเองแล้วก็พูดเองด้วย นะครับไม่รู้ช่องไหนไปไลฟ์หลายๆช่องนะครับคงคิดว่าจะได้เปรียบเห็นไหมจะดึง FC ให้อยู่ เนี่ยครับผลสุดท้ายก็คือนะครับวันที่11เนี่ยจำเลยทั้งสองไม่ได้เจอกับ น้องสดิ้งเลยเห็นไหมล่ะ นะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับเขาก็คิดหนัก นะตั้งแต่วันนั้นนะครับตั้งแต่เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยจำเลยก็คิดหนัก นะครับมันชักจะอะไรกันไปแล้วเห็นไหมนะครับเพราะคำพูดของคนรอบตัวของจำเลยนะ่ะพยานของจำเลยนะ่ะมันมีน้ำหนักหมดนะครับ มีน้ำหนักทุกช็อตเลย นะครับ นะครับอันนั้นลุงมงคลคาดว่ามันคงจะเหมือนในสำนวนไง นะครับคำพูดของย่าอาเฮเนี่ยนะครับคงจะเหมือนในสำนวนเป๊ะเลย นะครับจำเลยมันรู้ตัวแล้วไงมันไม่รอดแน่งานนี้นะครับถ้าออกมาตอกย้ำของมันแบบนี้นะกะจะให้มันดูเป็นบริสุทธิ์กลับกลายเป็นว่านะครับมันยิ่งจะเลวร้ายไปกันใหญ่ นะครับไปพูดได้ยังไงไหนไหมมันไม่พูดที่นี่เดี๋ยวมันก็พูดใน ต่อหน้าท่านเปานั่นแหละ นะมันไม่พูดที่นี่เดี๋ยวมันก็ไปพูดต่อหน้าท่านเปา นะครับ ไปพูดต่อหน้าท่านเปาอยู่ดีนะครับเห็นไหม เพราะว่านะครับเรื่องของน้องสดิ้งเนี่ยนะครับไปหานะครับจำเลยที่หนึ่งที่สองบ้านแต่ไม่พบไม่เจอนะครับมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับเนาะมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เนี่ยแล้วจำเลยก็ออกมาก่อนเมื่อวานเนี่ยนะครับเห็นไหมไลฟ์สดตอนกลับบ้านเห็นไหมนะครับทีมทนายของเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ นะครับเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับจำเลยเนี่ยนะครับมันต้องมีการนะครับยอมรับสารภาพแล้ว นะครับยอมรับสารภาพแล้ว นะครับต้องมีการยอมรับสารภาพแต่ยื้อให้นานที่สุดแค่นั้นเอง นะครับยื้อให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ นะครับ มันก็แปลกดีนะครับ ยิ่งนานเนี่ยนะครับเห็นไหมยิ่งคดีมันยิ่งนานเนี่ยนะยิ่งใกล้เข้ามางวดเนี่ยจำเลยมันสับสน นะครับจำเลยมันเริ่มความสับสนนะครับเอาไปเอามาก็มาเปิดเผยความจริงให้ FC เขาได้ฟัง นะครับ FC นะครับเขาถ้าเขาดูเยอะมันก็มี FC บางคนเขาก็จับใจความบางคนก็ฉลาดนะครับจับใจความนะครับเห็นไหมคำพูดทุกคำเนี่ยจับใจความเนี่ยนะครับยื้อให้นานเห็นไหมล่ะถ้ายื้อให้นานเนี่ยเอ้านะครับงั้นลุงก็ผิดจริงเด้นะครับ นะครับจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับจะสู้ให้ถึงที่สุดอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับจะสู้ให้ถึงที่สุดจะยื้อให้นานที่สุดเนี่ย จะต่อสู้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับสรุปแล้วมันผิดเนี่ยนะครับนะครับนะ ของคนเรามันต้องพูดว่านะครับยังไงยังไงคดีเนี่ยนะครับเราชนะแน่นอนนะครับเห็นนะชนะก็คือยกฟ้องนั่นแหละ นะครับมันต้องให้กำลังใจแบบนี้นะครับแต่การพูดให้กำลังใจของจำเลยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเอาความจริงมาพูด เอาความจริงมาพูด นะครับ มันก็จะกลายเป็นรับสารภาพไปในตัวไง นะครับกินได้นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเนาะใช่นะครับนะแต่รู้บางคนว่ามันไม่นานหรอก นะครับสืบพยานโจทย์มาเดี๋ยวก็มีพยานอะไรไหมแล้วก็อันนี้แค่พยานนะครับอันนี้เป็นแค่นะครับพยานพ่อแม่เขานะครับพ่อแม่เขานะเป็นพยาน นะครับเขาไม่ใช่เป็นโจทย์นะครับเขาเป็นโจทย์ร่วมเฉยๆ นะครับเดี๋ยวก็สืบไปสืบมาสืบตรงถึงที่ไหนนะครับสืบตรงถึงนะครับพยานผู้เชี่ยวชาญ นะครับเห็นไหมล่ะอันนี้ก็เป็นพยานฝั่งโจทย์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ในที่สุดก็จะเป็นเส้นผมเห็นไหมล่ะ นะครับ แล้วทนายจะไปซักเขายังไงเส้นผมมาก่อนมาหลังเนี่ยนะครับอันนั้นมันโบราณไปแล้ว นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับนะอันนั้นมันเป็นพยานโบราณไปแล้วนะครับมันเป็นแบบที่ว่า